กว่า 30 ปีที่รับราชการตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน 3 สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ของนายสถาพร ศรีนาม ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มายึดถือและปฏิบัติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นกรอบแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติงานโดยตลอด โดยการครองตนนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลบุพการี บุคคลในครอบครัวให้มีความสุข และสนับสนุนบุตรให้ได้รับการศึกษาและเป็นพลเมืองดี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ขยันหมั่นเพียร วิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของข้าราชการ ด้านการครองคน สามารถบริหารจัดการสานสัมพันธ์สร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้มาติดต่องาน ด้วยมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจ และให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ให้บริการด้วยความเต็มใจ เสมอภาค เท่าเทียมกันทุกระดับ และส่งเสริมผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ได้รับการพัฒนาและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และการครองงาน ปฏิบัติงานโดยยึดหลักประโยชน์ของส่วนรวม และประชาชนเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ทำงานเป็นทีม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน
ผมคิดว่าการทำงานที่ประสบผลสำเร็จและเป็นรูปธรรมนั้น มันมีองค์ประกอบอยู่ 2 ข้อที่สำคัญก็คือ ข้อที่ 1 การทำงานเป็นทีม ส่วนข้อที่ 2 ก็คือ งานที่เราทำนั้นมันต้องได้รับการถ่ายทอดส่งเสริมสร้างการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาการสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถ
ในช่วงระยะเวลาของการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนนั้น ได้ทำงานให้คำปรึกษา แนะนำ กำกับ ติดตามและสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ภายใต้การบังคับบัญชาด้วยความเอาใจใส่ ตลอดจนงานที่ได้รับมอบหมายจากพัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์ โดยการบริหารแผนงาน โครงการ และกิจกรรม การจัดสรรงบประมาณ การจัดทำแผนปฏิบัติราชการ และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ จัดทำคำของบประมาณจากจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ออกแบบเครื่องมือในการกำกับติดตามสนับสนุน และการบริหารความเสี่ยง ด้วยการกำหนดตัวชี้วัดในการประเมินผลความสำเร็จในการปฏิบัติงาน นำเสนอผู้บริหารเห็นชอบ และถ่ายทอดไปสู่ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ ติดตามสนับสนุนและนิเทศงาน เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำและแก้ไขปัญหาร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เครือข่ายพัฒนาชุมชน เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ บูรณาการแผนงานโครงการ กิจกรรมตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน เชื่อมโยงสู่แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด และแผนพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยการเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ โดยมีผลสำเร็จจากการดำเนินงานดังนี้ งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เป็นเงิน 1,225,000 บาท และปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เป็นเงิน 743,125 บาท เพื่อดำเนินงานโครงการพัฒนานวัตกรรมการผลิตไหม และจำหน่ายไหม กลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีแบบครบวงจร งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เสนอขอโอนเปลี่ยนแปลงรายละเอียด และค่าใช้จ่ายงบประมาณ ต่อคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรม ในการจัดตลาดถนนคนเดินเมืองต่ำ เป็นเงิน 500,000 บาท โครงการเสริมสร้างศักยภาพศูนย์กลางการท่องเที่ยวอารยธรรมขอม และกีฬามาตรฐานโลก ตลาดอารยธรรมวนำรุง ในงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ในปีพุทธศักราช 2566 เป็นเงิน 300,000 บาท ในปีพุทธศักราช 2567 และปีพุทธศักราช 2568 ปีละ 300,000 บาท บูรณาการงบประมาณและโครงการร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบุรีรัมย์ โดยการพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาจังหวัดบุรีรัมย์ การประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพการสื่อสารภาษาอังกฤษพื้นฐาน และการตลาดออนไลน์ การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีจังหวัดบุรีรัมย์ และโครงการรวมพลังอาสาพัฒนาชุมชนคนบุรีรัมย์รวมใจซ่อม ปรับปรุงที่อยู่อาศัยและระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนเป้าหมายในระบบข้อมูล TPMAP มิติด้านความเป็นอยู่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมเป็นเงิน 1,240,967 บาท นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ในการประสานงานและบูรณาการความร่วมมือด้านงบประมาณ เพื่อสนับสนุนภารกิจในงาน Color of บุรีรัมย์ 2025 โดยบูรณาการงบประมาณร่วมกับศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อพัฒนาทักษะการออกแบบและแปรรูปเสื้อผ้า กระเป๋า และสินค้าที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ชุมชน แก่ผู้ประกอบการด้านผ้าและช่างทอผ้า เป็นเงิน 997,920 บาท บูรณาการงบประมาณร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ในการจัดแสดงและจำหน่ายโอท็อปทั่วไทย เป็นเงิน 3,200,000 บาท และเสนอขอรับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อจัดแสดงความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามแนวพระดำริ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกในงาน Color of บุรีรัมย์ 2025 เป็นเงิน 1 ล้านบาท สำหรับผลงานเด่นที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคมนั้น ได้ร่วมกับคณะทำงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์จัดทำผลงานเพื่อขอรับรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี 2564 ข้าวสารัฐ ข้าวหอมมะลิบนแผ่นดินนกกระเรียน และได้รับรางวัลเลิศรัฐ ประเภทรางวัลสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม และในฐานะเลขานุการคณะทำงาน ขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติด้านความเป็นอยู่ ให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยรวม 273 ครัวเรือน คิดเป็นเงินงบประมาณ 4,964,000 บาท
ก็เคยได้ร่วมงานกับท่านสถาพรศรีนามนะคะในส่วนของที่ท่านได้มาเป็นพนักงานอำเภอเฉลิมพระเกียรติในข้าวกรนะคะเพิ่นก็สร้างรายได้สร้างความเจริญให้กับชุมชนของเฮาเป็นอย่างไรนะคะกระทั่งตอนนี้นะคะเพิ่นเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ลืมคนบ้านเจริญสุขยังมีการสนับสนุนในเรื่องของการตลาดหรือว่าอื่นๆที่เพิ่นสามารถที่สิผลักดันได้
ได้เคยปฏิบัติงานร่วมกับท่านสถาพรศรีนามในกิจกรรมหลายๆกิจกรรมด้วยกันยกตัวอย่างเช่นโครงการโคกหนองนาโมเดลโครงการ Color of บุรีรัมย์ซึ่งก็ได้มีการทำงานร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในหลายๆพื้นที่
หัวหน้าเป็นพัฒนาการอำเภอที่สอนงานจนปัจจุบันหัวหน้าได้ลงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์หัวหน้าก็ยังได้ถามไทยสอนแนะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการทำงานแม้กระทั่งไม่ใช่แต่เรื่องในการทำงานในเรื่องของส่วนตัวหัวหน้าก็เป็นห่วงเป็นใยได้ถามไทยดูแลลูกน้องอย่างต่อเนื่องค่ะ
ท่านผอ.สถาพร ศรีนาม เป็นผู้มีประสบการณ์ทำงานหลากหลายพื้นที่ มีความสามารถในการวางแผนยุทธศาสตร์ และการประสานการปฏิบัติงานกับทุกภาคส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ทำให้งานของกรมการพัฒนาชุมชนที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง
ผอ.สถาพรเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่นะคะเป็นผอ.ที่สามารถที่จะบริหารจัดการงานในส่วนของการประสานงาน การวางแผนกิจกรรมโครงการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็มีสัมพันธภาพที่ดีกับชาวพช.ในระดับอำเภอระดับจังหวัด แล้วก็ในส่วนของภาคีพัฒนา ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของการประสานงาน
ก็ต้องขอชื่นชม เพราะว่าผอ.สถาพรนั้นถือว่าเป็นผอ.กลุ่มงานที่มีความทุ่มเทวิริยะอุตสาหะ ก่อนหน้านั้นทั้ง2ปีก็ถือว่าคุมแผนงานงบประมาณช่วยพนักงานจังหวัดช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดในการทำให้การเบิกจ่าย เงินของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและการบริหารโครงการเป็นไปตามเป้าหมายและบรรลุเป้าหมาย อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็เสนอโครงการเพื่อให้ได้งบประมาณ1ล้านบาทมาร่วมจัดงาน Color of บุรีรัมย์ซึ่งเราจัดงานถึง 29 วัน ถือว่าเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานที่มีคุณภาพของกรมการพัฒนาชุมชนที่สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติให้เป็นข้าราชการดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชนครับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี